เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว วันบางวัน <laughs> เป็นวันบางวัน วันนี้ฝนก็ไม่ย้อย วันนี้ฝนไม่ย้อย ฟ้าเปิดนิดๆ ก็ พอ มีโอกาสได้มาพบกับญาติโยมก็รีบมา คราวนี้ก็เข้ามาสู่ที่ อ้อ แสดงความยินดีและก็ดีใจ กับคนที่ได้เฮนะ <laughs> ได้เฮไหมวันนี้วันที่สิบเจ็ดแล้ว วันที่สิบเจ็ดแล้วได้เฮกันคงจะเฮกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะถ้าถ้า ถ้ามีดวงนะ ถ้าไม่มีดวงก็แล้วแต่ <laughs> ไม่มีดวงก็เฮสนิท ถ้ามีดวงก็เฮสนั่น อ่ะ คราวนี้ก็มาเข้าสู่ที่เมื่อ พระมหากัสสปะ ได้มาสู่ที่ บรม สรีระศพเชิงตะกอนของ พระพุทธองค์แล้วก็เดินประทักษิณ เวียนรอบ แล้วก็อธิษฐาน ขอให้พระบาทนั้น เอ๊ะได้อธิษฐานหรือเปล่าเมื่อวานนี้ก็ลืมไปแล้ว พระบาทของพระพุทธองค์กับโผล่เพอโผล่ ออกมาจากหีบทอง ซึ่งหีบทองทางด้านพระบาทนี้แยกออกแล้วก็โผล่ออกมา พระมหากัสสปะก็ยกเศียร ยกพระบาท ของ พระพุทธองค์นั้นเช็ดที่ศีรษะเลยนะ เช็ดที่ศีรษะของตัวเองเลย กุม กุมอัญชลีราวกับดอกบัว เช็ดรองรับพระพุทธบาทแล้วก็เช็ดที่ศีรษะของตัวเอง บรรดาสาธุชนทั้งหลายรวมทั้งเหล่าเทวดาก็ได้ได้ ได้ร่วมโมทนาสาธุการสักการะพระพุทธบาทของพระพุทธองค์ตามอัธยาศัยความสุขของตัวเองแล้ว ก็ จบตรงนั้นพอดี คราวนี้ก็มาขึ้นต่อเรื่อง เอ้าพระพุทธบาทกลับเข้าที่ดังเดิมนะ ด้วย ไฟก็ลุก ไฟก็ลุกขึ้นทันทีเลยด้วยอานุภาพของเทวดา พระมหากัสสปะ กับพระสงฆ์ทั้งห้าร้อยและมหาชนทั้งหลายถวายนมัสการพระบาทยุคลพระชินสีโดยควร แก่อัธยาศัยแล้วก็กระทำอธิไม่มีใครอธิษฐานกิจไม่มีไม่มีไม่ไม่มีใครอธิษฐานเลยนะว่า ขอให้พระบาทเนี่ยอย่าอย่า อย่าหุบเข้าไปดังเดิม อยากจะให้โผล่ออกอยู่อย่างนี้ก็ไม่มีใครอธิษฐานนะ พระบาททั้งคู่ก็หุบเข้าไป ในโรงหีบทองดังเดิมสนิทเหมือนเดิมนะสนิทเหมือนเดิมเลย เมื่อสนิทดังเดิมแล้วทำไงต่อ เมื่อสนิทเมื่อสนิทดังเดิมแล้ว ไฟก็ลุกขึ้น โดยอัตภาพ โดยอานุภาพของเทวดาแต่ในขณะที่ พระบาทที่เคลื่อนออกจากโรงหีบทองนั้น แล้วก็เคลื่อนเข้าไปในโรงหีบทองนั้น ไม้แก่นจันทน์เชิงตะกอนทั้งหลายไม่ได้ขยับเขยื้อนเลยนะยังคงเป็นปกติดีอยู่ทุกอย่างไม่ขยับเขยื้อนไม่ ไม่ไหวติงนะเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ การเคลื่อนออกจาก หีบทองนี่มันจะ มีการสั่นไหวหรือไม่สั่นไหวก็ไม่เข้าใจแต่เขาว่า บอกว่า ไม้แก่นจันทร์ที่เป็นเชิงตะกอนนั้นน่ะ ไม่ได้ขยับเขยื้อนเลยแม้แต่เล็กน้อยปกติดีอยู่ปกติเหมือนเหมือนเดิมเหมือนดังเดิมเลย ขณะนั้นอันเสียง โศกาปริเวทนาการแห่งเทพพยดาบริษัททั้งหลายประวัตนาการ หฤนาถที่สนั่นยิ่งกว่าวันเมื่อเข้าสู่ปรินิพพานเตโชธาตุบันดาลติด พระเชิงตะกอนขึ้นเองด้วยอานุภาพแห่งเทวดาก็ชาปนาการพระพุทธอสุภ สรีระกายกับผ้าทั้งคู่ทั้งหลายอันห่อหุ้ม พระสรีระ และ พระเชิงตะกอนทั่วทั้งสิ้นยังคงเหลือแต่ผ้าคู่หนึ่ง ผ้าคู่หนึ่งนี่ไม่ได้ไหม้ไปด้วยก็คือผ้าชั้นในเลยผ้าชั้นในสุดกับผ้าชั้นนอกสุดไม่ได้ไหม้ ผ้าห่มผืนนอกสุดเนี่ยไม่ได้ไหม้ กับผ้าที่หุ้มภายนอกทั้งนั้นผืนหนึ่งบ่ไม่ได้ไหม้เพลิงด้วยเพื่ออำนาจพระพุทธอธิษฐาน กับทั้งพระเขี้ยวแก้วทั้งสี่และพระรากขวัญทั้งสอง กับพระอุณหิตคือพระอัฐิเบื้องบน พระอุตมังคสิโรธพระธาตุทั้งเจ็ด พระองค์นี้คงปกติอยู่บ่มิได้พินธนาการเลย ก็หมายถึงว่าพระเขี้ยวแก้วทั้งสี่นะพระเขี้ยวแก้วทั้งสี่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะ อาตมาก็ไม่เข้าใจว่าเขี้ยวแก้วเขาอยู่ตรงไหน แล้วก็รากขวัญ รากขวัญสอง สองสองรากขวัญอุณหิตก็คือหน้าผากนี่แหละนะ กับพระธาตุทั้งเจ็ดพระองค์ นี้ยังคงเป็นปกติอยู่ ไม่ได้แตกสลายไม่ได้แตกย่อย เหมือนอย่างกับ ส่วนอื่นๆส่วนอื่นๆนี้ก็จะแตกย่อยออก เป็น ลักษณะ เท่ากับ เมล็ดถั่ว ผ่าครึ่ง เมล็ดถั่วที่เราแกะออกนะเมล็ดถั่วเขียวอะมันจะมีสองกีบใช่ไหมล่ะ มันมีสองกีบก็ เวลานั้นเราก็แกะออกครับจะประมาณนั้นกับเท่าข้าวสารหัก แล้วก็เท่าเมล็ดงาอุ้ยเล็กมากเลยนะ เมล็ดพันธุ์ผักกาดเนี่ยเล็กมากเลย ส่วนที่ส่วนที่แตกออกเนี่ยนะเล็กมาก เล็กมากเลย ด้วยอธิษฐานจิตของพระพุทธองค์ว่าถ้าหากว่าพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้วนั้น เกรงว่า พระศาสนาของพระพุทธองค์นั้นก็จะเสื่อมสลายไป ก็จำต้อง แบ่ง พระบรมอัฐินั้น ให้ ได้แจกจ่ายกันไปทั่ว เพื่อที่ มหาชนทั้งหลาย จะได้ไปสร้างสถูปบรรจุไว้ในเมืองของตนของตน นะทั่วทั้งโลกเลย ทั่วทั้งโลกทั่วประเทศเลย ทั่วทั้งโลกเลยก็ได้ แต่ไม่รู้นะว่า ไปได้ทั่วทั้งโลก จริงหรือไม่ <laughs> ก็คงจะอยู่ในเฉพาะชมพูทวีปของเรานี่ละมั้งนะ คงจะอยู่ในเฉพาะชมพูทวีปของเรานี้ อ่าที่อังกฤษก็น่าจะมีแล้วนะ มีมีวัดไทย เยอรมันก็มีมีวัดไทย อ่าพระบรมสารีริกธาตุก็น่าจะไปประดิษฐานอยู่ที่นั่นและยังมีที่ไหนอีกที่มีวัดไทย อ่าอย่างต่างประเทศเนี่ยก็น่าจะมีทุกที่ที่มีวัดไทยนะ น่าจะมีทุกที่พระบรมสารีริกธาตุ ของพระพุทธองค์ เอ้า ก็จะเก้านาทีขึ้นไปแล้วก็จะ ทันไหม อันนี้ก็เป็นการเฉลิมฉลองประดับตกแต่ง สถานที่สักการะบูชา อัฐิของพระบรมสารีริกธาตุ โดยเมืองเมืองหนึ่งนี่โอ้โห ก็กะจะเล่นสนุกสนานกันถึง เจ็ดวันเจ็ดคืนน่ะนะเฉลิมฉลองกันถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนแต่เกรงว่า จะมีภัยอันตรายในขณะที่เรากำลังกำลังเฉลิมฉลองสนุกสนานกันอยู่เนี่ย อาจจะมีใครบางอาจเข้ามาลักขโมยเอาพระบรมสารีริกธาตุไปจากเราได้ ก็ตั้งทหาร เป็นชั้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 นโอ้โห ตั้งคชสารหนึ่งหนึ่งชั้นอ่า ตั้งพล พลรถพลม้าเนี่ยอีกหนึ่งชั้น เรียกว่าไม่มีช่องคนเดินน่ะนะ <laughs> ช่องคนเดินเข้าไปไม่ได้กันแล้วกัน แล้วก็นายขมังธนูนี่ก็ยืนเบียดเสียดติดกันเลย แล้วยังมี หอกตั้งไว้ข้างนอกอีกเป็นชั้นหนึ่งโอ้โหลองคิดดูซิว่า ป้องกันไว้ขนาดนั้นหนาแน่นขนาดนั้นนะเพื่อความ ปลอดภัยของ ของอันที่เป็นสักการะเคารพบูชาของของแต่ละคนแต่ละคนสถานที่ที่จัดนั้นก็โอ้โหดาดดาไปด้วย เครื่องหอม ดอกไม้ธูปเทียนด้วยบุพชาติต่างๆนานาประการที่จัดมานะนะ อืม คนสมัยก่อนนี่เขาช่างทำนะ ทำด้วยความ ยิ่งใหญ่อลังการยิ่งใหญ่อลังการ ประเทศไทยเรานี่ที่ทำยิ่งใหญ่อลังการอย่างนั้น ยังไม่ค่อยมีปรากฏให้เห็นนะอย่างพุทธมณฑลเวลาเวียนเทียน นี่ก็ มีสมเด็จพระเทพเสด็จไปเวียนเทียน อยู่เนืองๆหรือทุกปีก็ไม่รู้นะ อืม แต่ก็ยังไม่ได้ตกแต่งประดับตกแต่งสถานที่ด้วยบุปผาชาติด้วยนานาพันธุ์ด้วยเครื่องหอมธูปเทียน ที่ เรียงรายเต็มไปอย่างที่เขาบรรยายไว้เนี่ยยัง ยังไม่ปรากฏทำถึงขนาดนั้นนะเอ้าวันนี้ก็สิบเอ็ดนาทีเข้าไปแล้วก็คงจะต้อง ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอความสุขความเจริญแล้วก็ยินดีกับผู้ที่ได้เฮ ด้วยกันทุกคนทุกท่านในวันนี้ก็ขอให้ ก็ขอเจริญพร <laughs> สรุปผิด <laughs>